เอาเครื่องบินแบบเกียร์ต่ำๆมายิงกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเกาะหนาๆเนี่ย ยิงเล่นทำไมวะเนี่ยโล จุนเยอะเหรอ
ประหยัดกระสุนไว้ซิว่าไอ้พวกโง่ ตัว F สองสองสองจุดสองนะ
มันมีทุกลำอะ
<laughs>
<laughs> โล อันนี้เป็นโหมดอาร์เคดอะ เป็น ที่แบบว่า ซีรีส์ Sicily
เฮ้ยมัน โฉบทีเดียวได้เลยเหรอเนาะ
มันเป็น พี สาม ไง เครื่องบินของรัสเซีย New Enemy โอ้ มาอีกแล้ว ทีม ทีม
ฮะ
เครื่องบิน New Enemy มา
ฝั่งโน้นอีก
ใช่ เป็นเครื่องบินขับไล่
หมายถึงว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮียความเร็วยังสู้มันไม่ได้เลย
อะไรไปสู้วะ
ได้ ได้โอ้กระสุนหมดอีกให้ตายเถอะ ไปเอาลำเล็กดีกว่าป่ะ
เอ้า เพื่อนไปชนน่ะ
เฮ้ย อันนั้นมันรถนี่
โอ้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 เจ็บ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  รถอะไรเหรอ
มันเป็นรถนี่ใช่ไหมฝั่งนู้นอ่ะ ไอไอพวกอีกอีกพวกหนึ่งที่มาใช่ป่ะ
โปเตสโปเตส
รถถังเหรอ
น่าจะใช่มั้ง
ได้ดูดิความเร็วแค่บินตามหลังยังไม่ทันมันเลยอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮียบอทยิงแหละเอ้ยยิงแม่นได้ด้วยนะ
ให้เพื่อนเรา ยิงโหดๆเครื่องบินโหดๆไปไล่ดีกว่า
ได้แล้วได้แล้วจะได้แล้วไอ้ที่ควันขึ้นอยู่น่ะ
เฮ้ยมันไปถึงฐานแล้วนี่
มัน มันจะได้แล้ว ทำไมเป้าไม่ขึ้นให้ยิงสักทีวะเออ critical critical
มาอีกแล้วมาอีกพวกแล้ว
โอเคไอ้ครับติสตูโดย
ทีมมันมาอีกพวกนึงแล้ว
สักเคนน่า เอ้ยเครื่องบินนี่หว่าไม่ใช่รถ ไปเอาเครื่องบินลำเล็กดีกว่าไป
มันมาอีกแล้วนะมันไม่ใช่เครื่องบินนะ เอฟ สองสองสองจุดสองมาอีกแล้วเพื่อน
เออ เอาเครื่องบินเจ็ตลำหนึ่ง
<laughs> เก็บทั้งแมปเลย โปเต้เป็นเครื่องบินขับไล่ระวังด้วย
จะไล่แค่ไหนกันเชียว
ทีมปีกค่าเหลืองอะนะ
หางเสือข้ากระเหลือง
<laughs> สวักสบอม
เอาน่ะก็ยังดีกว่าตายบนพื้นโง่ๆเป็นนักบินขอตายบนอากาศอย่างเท่ๆหน่อยแล้วกัน
จัดไป เดี๋ยวเราต้องไปบอมไอ้พวก artillery อีกนะ โมวิเซอร์
ไม่มีบอม
โมไวเซอร์ มีคนเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดมาเนี่ย
ก็ต้องคุ้มกันเข้าไป
ไม่มันอยู่กลาง map เลยมันไม่มีอะไรเลย
อ๋อ มันก็ฝากด้วยแล้วกัน โปเตสหกสามหนึ่ง ไฟเม อ่านว่าโปเตสเหรอวะ
อืม อะไร
มันอ่านว่าโปเตสเหรอ
ไม่รู้อะ
โอ้ล่วงไปแล้ว
แต่กูอ่านไปเงี้ยโปเตส มาอีกแล้วเพื่อน มาข้างหลัง มารอบด้านเลย
อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บโปเตสก่อนโอ้ยโอ้ชนเพื่อน sorry
เพื่อนล่วงเลยเพื่อน ทีมโปเตสคันนี้กูขอไปละ เรียบร้อย ก็มีที่ระเบิดต่อ
เออไม่ชนเพื่อนกูไปไม่ได้แล้วเพื่อน ไปพัด
เวลาช่างมัน ลงลงลงโดดร่มเลย
อ้าวมันใช้ได้เรื่อยๆเหรอ
ใช่
มันก็เปลี่ยนเป็น stealth เลยแล้วกัน <laughs> ฮิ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  พวกนี้มันต้องเจอกระสุน เอ พี หนักๆมันทำไมกูเล่นเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่ได้วะหนึ่งจุดสามเล่นไม่ได้อะ
มันต้องเป็น หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดสาม
อ๋อ ใช้ได้เรื่อยๆก็ไม่กลัวอะไรแล้ว ออกมาสิว่า คิติคอน
มาอีกแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกเราควรจะไปเก็บโปรเตสด้วย แนมกระสุน stealth ยิงเจาะเกราะได้ดีมากเลยนะ
ใช่
เอาไงจะไปออกโปรเตสป่ะ
เดี๋ยวเคลียร์โปรเตสกันพวกเรา
ไป กูไป
พวกเราไปพวกเราไปโปรเตสกันดีกว่า
กูไปเอง เออเราเจาะไม่ค่อยนี่หรอกให้พวกนั้นเจาะไปดีกว่า
ปืนสับประหลาดยิงไป
ไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกเฮียก็ยานแล้วให้เครื่องเรายังปิ้วๆอยู่เลย
<laughs> ปืนถั่วปืนถั่ว สมรภูมิ Sicily เอ้
กูนี่ burning หมดแล้วดู
Arcade Battle and Assault Sicily อยากติดไฟไหมเพื่อน
ไงเนี่ย ฮะ
อยากติดไฟไหม
<laughs> เอ้ยมันน่าน้อยจริงๆเลยขอน้อยหน่อยได้ไหม
ได้ได้ เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
ฮะอ่าได้ลงเมื่อกี้ไงได้อย่างเงี้ย ความเร็วมันเพิ่มขึ้น แล้วก็หักขึ้นมามันมันจีฟันอ่ะ มันจะติดเว็บนิดนึงแป๊บนึงแล้วก็จะเร่งความเร็วได้
อย่างงี้ป่ะทีม
ฮะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงยังมองไม่ได้อ่ะ
ขับอย่างงี้ป่ะ
<laughs> อ่ะ เยี่ยหมุนไม่ได้แล้วเดี๋ยวแบบก็
<laughs>
ปีกแม่งเหลืองหมดละ แต่นี่ยังได้อยู่โอเค
ไม่มีใครไปทำลาย accessory เลย เฮ้ย artillery
อาเทเลโอ้ยรถไอ้โปรเตสมาอีกแล้วโอเค
โปรเตสสองทีมอ่ะ เราเอาทีมนี้กัน
หลุดแป๊บเดียวก็หมดแล้วกระจอกมากโปรเตสเนี่ย
แหม
จริงถ้าเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ยังรอดเลยมั้ยล่ะแต่ชนเพื่อนไง
มัน มันไม่ได้ยิงมันไม่ได้ยิงตอบโต้ดิ
ยิงยิงตอบโต้ข้างหลังมันมีปืนหลังด้วย
โอ้ยเจ็บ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  เราต้องจากเราเราต้องเข้าจากข้างบนเว้ย
อืม
ตาม ข้างบนนี่คือข้างบนข้างบนข้างหน้านะไม่ใช่ข้างบนข้างหลัง
งาน ใช่
ข้างบนข้างหลังนี่ยิงเต็มที่เลยนะ
โอเคหมดแล้วเป็นไงบอกแล้วรูดแป๊บเดียวหมดแล้วพวกเราอะ
ทีมเครื่องเหลืองแล้วเพื่อน
หาเครื่องเองเหรอ
เออ
ไม่เป็นไร burning หมดไงทั้งคู่เลย
จะดับแล้วเนี่ยเพื่อน
<laughs> อันนั้น burn จะละไอ้นี่ไปเลยอะดับไปเลยอะ
น้ำมัน
น้ำมันรั่ว
น้ำมันร้อยแปด
น้ำมันร้อยสิบเจ็ดเลยเนี่ย
องศา เอาวะ
เฮ้ยบ้านทำไมเหลือแค่นั้นน่ะ
เพื่อ Sicily
Artillery please พิมพ์บอกหน่อยพิมพ์บอกหน่อย
หืม
ให้ให้พวกที่อยู่ใกล้ๆอะโดสิบเจ็ดก็ได้นั่นน่ะ
ไว้ข้างหลังมาอีกอะ ทีม
อ่า
เฮ้ยทำไมมีมีมีโปรเตสบินออกมาลำเดียวเองวะ
นั่นน่ะเดอาจจะเป็น เจ เอ็ม ขับก็ได้นะแบบเนี้ย แบบมันไม่ขับไปใกล้มันก็กลายเป็น Transformer
<laughs>
นั่นไหนก็จะกาวแล้วเอาเอาให้สุดเถอะอีเวนต์ ล่วงไปซะ
โหดจังวะ
ไหนวะอยู่ข้างบนหัว
ปืนร้อนปืนร้อน
โหลดให้ล่วงสิว่า
เอ้ากระสุนหมด
สิบก็ได้ สิบสองวิ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามเฮ้ยมึงยิงก็ไม่ล่วงจริงดิ เอ้ากูเอง
อ้อยทีมไปไม่รอดแล้วเพื่อน
อ่ะ อะไรสละเครื่องไปเลยเกิดใหม่แล้วก็ไปถล่มโฮวิเซอร์กัน
ไม่รอดแล้วเพื่อนโชคดี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูดูแลลูกเมียให้
อย่า ดูแลเองได้ <laughs>
ชีวิตนี้กูมาพอแล้วเจโรนิโม <laughs> ชนแม่งเลยสัส
โปรเตสมาอีกแล้วเพื่อน มาอีกหนึ่งกองบินแล้วเพื่อน
มีกระสุน เอช อี ป่ะติดไฟอ่ะ
ไม่มีว่ะ
แต่ว่าโฮวิเซอร์อยู่ไหนวะหมดแล้วเหรอ
คอมพิวเตอร์ยังอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไปละ
ตอนนั้นมัน
เครื่องบินทิ้งฮะ
ตอนนั้นมันยังไม่เคลียร์นี่วะเพื่อนเรา
อะไรวะมันขับอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยจะมาถึงแล้วบ้านแล้วนี่สามอีสี่โลเองที่มีทิ้งระเบิดอะ
แม่งเอ้ย เดี๋ยวกูโฮเซอร์กันแล้วกันฝากมาฝากมาชนไปเลยก็ได้อย่างนั้นอ่ะ คิดไม่ออกชนแม่งเลยเกิดใหม่ชนเกิดใหม่ชนแม่งเลย ถ้ามันจะให้เกิดได้เรื่อยๆอ่ะ
บ้านพังแน่มึง <laughs> เมือง Sicily กูไอ้สัสรัฐ Sicily กู โอ้โหตุ่ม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 โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย
พังพังหมด
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
บ้านเหลือสี่สิบเอ็ด
เหลือสี่สิบเอ็ดหลังอ่ะ
สามสิบสอง
โอ้ใบพัดแม่งทำไมไปเกี่ยวต้นไม้ได้วะเนี่ยเอ้า
ไม่รอดวะกูไม่น่าจะไหวอะกับไอ้เครื่องบินหานี่ <laughs> อ้ายบ้านเหลือแค่สามสิบเอ็ดหลังเท่านั้น
เฮ้ยทำไม artillery เหลือหกอ่ะกูว่ากูเก็บไปเยอะแล้วนะ อ๋อแม่งข้างหลังอีก
สามสิบหลังแล้ว
มันต้องมี tier สองอ่ะ เพราะ tier หนึ่งมันลำบากใช่ป่ะยิง ไอ้ เอฟ สองสองไม่ไม่ไหว
ใช่ โหทีมฆ่าไปสิบหกลำเลยวะ
ฮะ
ยิงไปสิบหกลำเลย
โอ้
หมดจัด
ได้จากไอ้โปเต้ทั้งนั้นอ่ะ ไม่รู้ สาม สองสุดท้าย หมด เฮ้ยเล็กหนึ่งอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูอยู่กูอยู่อยู่กู
เอาเลยเพื่อน
ไม่พังไม่พังไม่พัง
กำลังกลับกำลังกลับ มาแล้วมาแล้ว
กันแจมกันแจม
เรียบร้อยไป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  เอาละเราไปเล็ง เอฟ สอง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 อย่างเดียวเลยดีกว่าเฮ้ยแต่ไอ้โปรเตสก็จะถึงแล้วอ่ะเอาอะไรดีวะ
โปเตสโปเตส
สิบเอ็ดกิโล เฮ้ยแต่ เอฟ สองสองสองมันบินวนมาวนมาอีกรอบแล้วนะ
มีสองทีม
เอฟ สองสองสองดีกว่าไปไม่มีใครไปเลย โปรเตสมีเพื่อนอยู่โปรเตสพังอ่ะ แต่ เอฟ สองสองสองเข้ารอบนี้คือระเบิดแล้วนะจบแล้วนะ
อืมพังเราไม่รอดหรอกรอบนี้แพ้ ขึ้นไม่ทันใส่ไม่ได้เครื่องไม่พอ เพื่อนเรามาทำอะไรกันเนี่ยออกไปทั้งสามคนนะ
ไม่สนุกหรือไง มันก็ได้แต้มเหมือนกันนะชิบหาย อือหือ
ใส่ไม่ถึงหรอกเรียบร้อยแล้วแพ้แล้ว
ยี่สิบสิบหก อ่ะ
ถ้าเอาเครื่องบินไปรับระเบิดแทนได้รับแล้วเนี่ย <laughs> มาอีกแล้ว Mission Object Fail No ไปเดี๋ยวมาแก้แค้นใหม่ นี่ไงได้ของนะได้กล่อง พาม
กล่องอะไรวะเนี่ย
บูท บูทวิจัยร้อยเปอร์เซ็นต์
มีกล่องแบบได้เครื่องบินเจ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวะ
เฮ้ย
เอื้อ